ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ ทุกท่านครับ ที่รักที่ชอบ ในพระเครื่องเครื่องรางของขลัง วัตถุ อาถรรพ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ วันนี้ก็ มีสมพระสมเด็จที่ผมได้ รับช่วงต่อมาจากพี่ชาย อีกหนึ่งองค์นะครับ พระสมเด็จ รุ่งเรือง ของหลวงปู่เรืองวัดเขาสามยอดลพบุรีนะครับ องค์นี้ก็จะ มี มีว่านผุดออกมานะครับ ที่เป็นจำๆมีว่านผุดขึ้นมาแล้วก็หลุดออกไป ตรงหน้าหลวงพ่อ หลุดออกไปเม็ดเบ้อเร่อนะครับ เสียดายเหมือนกันครับ แต่สังเกตดูจะผุดขึ้นมาเกือบทั่วองค์ครับองค์นี้พี่ชายผมเก็บมาหลายปีแล้ว พอดีได้ดูข่าว ก็ออกข่าวเกี่ยวกับ พระสมเด็จเนื้อว่านผุดเขาบอก เลยนึกขึ้นได้ว่าอ้าวพี่ชายมี ก็เลยไปขอเอาดื้อๆเนี่ยครับ <laughs> แกก็ให้มาครับ แต่แกมี แกเล่นพระ เยอะ ทุกสาย แต่มันจะเป็นพระใหม่ พระที่สร้างขึ้นใหม่ ประมาณปีสองพัน สองร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็เกือบสมบูรณ์นะครับ จะมี รอย หลุดลุ่ยของ เม็ดว่านผุดแค่นั้นนะครับทุกอย่างยังเป็นยังครบยังไม่แตกนะครับ สมเด็จ ตรงนี้รู้สึกว่าจะปลุกเสกตอนสุริยคราส ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตะกรุด สามกษัตริย์ ตรงนี้จะเห็นตะกรุดรอยจานตะกรุดชัดเจนเลยนะครับ ตะกรุดทองเหลือง นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตะกรุดเงินตัวนี้น่าจะเป็นตะกรุดทองแดง ตัวนี้เม็ดว่านโพ กรุดเม็ดเบลอนะครับ ถ้าส่องดีๆนะครับ จะเห็นเส้นเกศาของหลวงปู่งอกขึ้นมา นี่นะครับ ไม่ค่อยชัด แต่เห็นเป็นสองเส้นขึ้นมา เป็นความสวยความปาฏิหาริย์ของสมเด็จ ของหลวงปู่เรืองนะครับองค์นี้สุดยอดครับ กำลังดันขึ้นมาครับเป็นรอยปีก เขาสามยอดลพบุรีหลวง ปู่เรือง ก็นำมาเป็นความรู้กันนะครับชมพระไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม คลิปบ้านๆพระบ้านๆของผมนะครับ ก็อย่าลืมติดกดติดตาม กันด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับทุกท่าน